สุดตื้นตันใบเตยโผกอดคุณแม่และลูกสาวหลังต้องห่างกันกว่า 6 เดือน เจอมรสุมชีวิตที่ทำให้เธอนั้นต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำเป็นร้อยวันทีเดียวสำหรับนักร้องชื่อดังใบเตยอาร์สยาม และล่าสุดเธอนั้นได้รับการประกันตัวออกมา และได้ออกมาเจอลูกสาว ซึ่งก็ทำเอาหลายคนนั้นดีใจหนักมาก แถมล่าสุดนั้นก็ยังมีข่าวแว่วๆมาว่าสาวใบเตยนั้นกำลังจะ comeback เริ่มแสดงคอนเสิร์ตครั้งแรกในรอบหลายเดือน ที่งานลอยกระทงอีกด้วยละค่ะ แถมบัตรนั้นยังขายหมดแล้ว ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆนั้นดีใจตามเธอหนักมาก งานนี้หลายคนนั้นก็เลยอดโฟกัสเรื่องราวของเธอไม่ได้ โดยเธอเองนั้นก็ได้รีโพสต์ข้อความจากลูกน้องชายตัวเองที่แท็กมาบอกผ่านทาง Instagram Story ว่า อย่าท้อใจมีคนรอฟังเพลงสาวใบเตยอยู่ และเธอเองก็ขายบัตรได้หมดภายในวันเดียวด้วย จากนั้นที่หลายคนโฟกัสก็คือข้อความที่สาวใบเตยนั้นได้รีโพสต์มา เป็นข้อความที่เขียนว่า ทำไมถึงรักใบเตยอาร์สยามตั้งแต่วันแรกที่เจอพี่เตย มาจนถึงวันนี้รวม 10 ปี วันแรกพี่เตยเอ็นดูเราแบบไหนก็ยังเอ็นดูเราแบบเดิมน่ารักเสมอมา พี่เตยตัวจริง มุมหลังกล้องนางน่ารัก และเป็นคนดีมากๆ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่สู้ชีวิต เป็นคนที่ไม่เคยคิดลบ ชีวิตจริงพี่เตยเป็นคนคิดบวกมากๆ เชื่อว่าวันนี้พี่เตยกลับมาแล้ว ความเข้มแข็งของผู้หญิงคนนี้ไปต่อได้สบายมาก เราจะรักกันแบบนี้ตลอดไป จากนั้นไม่นานก็มีคนเข้ามาแคปรูปนี้ และให้กำลังใจสาวใบเตยกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนั้นก็มีการเปิดเผยภาพสุดปลื้มตัน เมื่อใบเตยนั้นได้โผกอดคุณแม่และลูกสาวหลังจากต้องห่างกันกว่า 6 เดือน ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ